ลูกหลานที่รัก และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็คงมาพบกันในเรื่องของมโหสถบัณฑิต คราวที่แล้วปรากฏว่ามาจบลงแล้วก็หยุดลง ตอนที่มโหสถบัณฑิต เอาสาวสวย ภรรยาที่รัก ไปฝากไว้กับนายประตู แล้วก็ส่งชายมาทดลอง ว่าอยากจะรู้ว่าหญิงคนนี้เป็นคนใจบุญหรือว่าคนใจไม่บุญ คำว่าคนใจบุญก็หมายความว่าให้ชีวิตหรือว่าให้ร่างกายเป็นประโยชน์แก่ชายไม่เลือก อย่างนี้เขาเรียกว่าจะคนใจบุญแต่ว่าใจบุญประเภทนี้มันมีโทษ หมายความว่าทำอนาคตให้เศร้าหมอง เป็นอชายคนที่หนึ่ง ที่มโหสถส่งไป แล้วให้เงินไปพันตำลึงไปถึงนาง อมรที่นางอมรพักอยู่ แล้วก็พูดจาเกี้ยวประกอบกับทำท่าทำทางกุ้มกลิ่มแสดงการเจ้าชู้ หวังเย่นางโอยด้วยแต่ว่านางก็ไม่ปรารถนา เธอคิดว่าชายที่มานี้ จะไปเปรียบเทียบกับมโหสถ ซึ่งเป็นสามีของเธอ จะเท่ากับละอองหรือเศษของละอองของรองเท้าของเท้าของมโหสถสามีของเราก็ไม่ได้ ชายคนนั้นกลับมาบอกกับมโหสถถึงความหมดหวังที่ตน ได้ทำทุกอย่างเกี้ยวทุกอย่างเจ้าชู้ทุกแบบไม่สำเร็จ ความจริงแบบนั้นเขาเคยใช้กับสตรีอื่นมาแล้วแต่ก็มีผล แต่ก็โดนอมรยอดคน ซึ่งเป็นยอดนารีสีพระสีพระไม่ใช่สีมันปัญญานะ ยอดนารีเป็นสีของปัญญา คือหมายความมีปัญญายอดยิ่งมีสิริมงคลยอดยิ่งเป็นคนมีปัญญามาก เธอก็เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นารีอย่างนี้ถ้าต้องคิดในสมัยปัจจุบัน ในสมัยปัจจุบันหญิงดีอย่างนี้ก็มีมาก แต่ที่ใจบุญเสียจริงๆก็มีไม่น้อยเหมือนกัน ก็เป็นเหตุให้ต้องคิด เรื่องของคนช่างอย่าสนใจลูกหลานที่รัก เราดูตัวอย่างถ้าหวังจะมีคู่ หญิงก็ดีชายก็ดี ถ้าปราศจากการซื่อสัตย์สุจริต กับสามีและภรรยาของตน บ้านนั้นจะมีแต่ความเดือดร้อน ดูตัวอย่างต่อไป แต่ต่อมามโหสถก็ได้ส่งชายหนุ่มเปลี่ยนหน้ากันไปถึง3 ครั้ง ว่าเป็นคนที่สามอีก3 คน และทุกๆครั้งชายหนุ่มที่ไปก็ผิดหวังกลับมา จะเป็นแบบไก่ชู้เจ้าชู้ไก่แจ้เจ้าชู้ไก่โต้ง เจ้าชู้ไก่ชน เจ้าชู้ยักษ์เจ้าชู้อะไรก็เยอะแยะ ไม่มีผล ไม่ใช่จะมานั่งหลอกกันง่ายๆบอกนี่ฉันมาหางานทำแล้วก็บอกว่านี่ฉันมีงานให้ทำแล้วก็ตามเข้าไปโดยไม่ใช้ปัญญาคิดในที่สุด ก็ต้องย่อยยับกลับมาในหนังสือพิมพ์เขาลงอยู่เสมอๆในหญิงประเภทนี้เป็นหญิงที่ไม่ได้ใช้ปัญญา ให้วางด้วยบางคราวก็มีความหวังในการรื่นเริงในชีวิตสนุกสนานของชีวิตมากเกินไป แต่ในที่สุดตนเองก็ช้ำใจถึงว่าฆ่าตัวตายก็มีมาก มีทั้งนี้ก็เป็นเพราะมีความไม่มั่นคงของชีวิต ทำให้ชีวิตเข้าเศร้าหมอง ตอนนี้ต่อมาในครั้งที่สี่มโหสถได้ส่งคนไปอีก คนคนนี้ธรรมโหสถได้สั่งว่า ถ้าไปถึงก็ไม่ต้องเกี่ยวนะ ว่าเจ้าชูยักษ์กันเลย ไปถึงแล้วก็ฉุดนางมาหาเรา ฉุดมันเลยไม่ต้องฟังเสียง จะรักหรือไม่รักจะร้องหรือไม่ร้องจะดิ้นหรือไม่ดิ้นไม่สำคัญไปถึงฉุดเลยฉุดมาหาเรา ชายคนนั้นรับคำได้สตังค์พันตำลึงเลยเอาเขาจ้างว่าโถ ความจริงทางหลวงปู่เป็นชายคนนั้นก็เอาเหมือนกันนี่สามคนมาแล้วได้ไปคนละพันตำลึง ได้มาสามคนลงทุนแค่ท่าทางเป็นการแสดงละคร แต่ความจริงก็ไม่ใช่ละคร หน้าฉากก็ว่าไม่ใช่ละครไม่ใช่ละครหน้าจอไม่ใช่ละครบนเวที มันเป็นละครที่แสดงกันจริงๆถ้าเธอโอเคด้วยก็หมายความว่าเสร็จไป แต่ได้ว่าบังเอิญนางเอกไม่เล่นงานเสียด้วย แต่ว่านายนั่นก็ไม่เสียทีในการแสดงว่าได้ค่าแสดงถึง 4,000 บาท หรือว่า4 ตำลึง สำหรับคนที่สี่นี้ไปพอไปถึง พอไปที่ถึงที่พักของนางอานามอนอยู่ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันละได้รับสั่งมันยังไงก็ว่าอย่างนั้น เข้าไปถึงก็คว้าตัวได้ก็แบกลิ้วลิ้วลิ้วจะดิ้นจะเด้นฉันไม่รู้ แกแบกมาแล้วก็อุ้มมาก็ไม่ทราบก็ว่ากันไปก็แล้วกันเอามาให้ได้พอมาถึงมโหสถก็มามอบให้กับมโหสถ นายมอนถูกชายคนนั้นฉุดคล้ามาพอเห็นมโหสถ ก็จำไม่ได้ เมื่อตอนนี้มโหสถท่านสดตามชื่อเสียแล้ว เนื่องในว่าเพราะว่าตอนที่มโหสถไปหาเธอ มโหสถแปลงไปในช่างชนไปแต่งตัวอย่างทุลักทุเล หมายความเป็นใกล้ช่างชนรับจ้างแล้วชนแต่งตัวสวยก็แต่งตัวสวยไม่ได้ มันก็ต้องแต่งตัวอย่างคนจน นี่สำหรับในตอนนี้ นางเห็นความมั่นคงความสมบูรณ์ ของมโหสถที่นางได้พบ ก็ไม่คิดว่านี่เป็นมโหสถ คิดว่าเป็นคนอื่น นางมองดูมโหสถแล้วก็หัวเราะ และหลังจากหัวเราะแล้วนางก็ร้องไห้ สำหรับมโหสถหน้าการของนางนั้นจึงได้ถามว่า น้องของพี่ที่รัก วันนี้น้องเป็นอะไรไป ว่าเดี๋ยวหัวเราะว่าเดี๋ยวก็ร้องไห้ นางมอนจึงได้พูดกับมโหสถว่าข้าพเจ้าเห็นสมบัติของท่านแล้วก็นึกปลื้มใจว่าการที่ท่านได้สมบัติมหาศาลถึงเพียงนี้ ก็เพราะว่าบุญญาธิการของท่าน ข้าพเจ้าชอบใจในผลบุญที่ท่านได้บำเพ็ญมาดีแล้ว นี่นางฉลาดมาก แต่นึกในใจอย่างนี้แล้วจึงได้หัวเราะ แต่เมื่อหัวเราะแล้วก็กลับร้องไห้ก็เพราะว่าสงสารท่าน เพราะท่านกระทำกรรมชั่วขึ้นเสียแล้ว โดยที่ท่านคิดมิดีมิร้ายต่อสตรี ที่มีผู้หวงแหน ก็หมายความว่าอย่างฉันเนี่ย ฉันมีผัวแล้วนะ ทำไมท่านยังต้องการฉัน หญิงสาวที่ยังไม่มีสามีนะถมเทไป เพราะความชั่วของท่านนี้อย่างนี้แน่ในข้อนี้นั่นแหละเกรงว่าท่านจะรับความทุกข์ในการต่อไปข้างหน้า นี่เป็นว่านางถึงแม้ว่าจะอยู่ในอ้อม และว่าในกรงเล็บของพยัคฆ์ร้าย แต่ก็นางก็ยังมีสติสัมปชัญญะ มีวาทะต่อมโหสถแต่ความจริงตอนนั้นนางจำไม่ได้จริงๆเพราะมโหสถนี่อยู่ในเขตของพระราชฐาน มีบริวารมากมีทรัพย์สินมากสถานที่อยู่พระราชาพระราชทาน และก็เป็นที่โปรดปรานของพระราชาเครื่องประดับประดาบ้านมันก็มาก บ้านก็ใหญ่โตมโหฬารเธอจะไปจำได้ยังไง ก็มโหสถเวลาที่จะไปหาเธอแต่งตัวสมซ้อเป็นนายช่างชนรับจ้างเขาชนผ้า เป็นอันว่าท่านมโหสถได้พิจารณาถ้อยคำของนางแล้ว ก็มีความรู้สึกว่าการทดลองดูนางมองเห็นว่านางเป็นคน เป็นผู้บริสุทธิ์และมีความซื่อสัตย์จริงๆจึงเกิดความรักและความเอ็นดูขึ้นมาก ได้สั่งชายที่ฉุดนางมาบอกว่านี่เจ้า จงพานางไปอยู่ที่เดิมนะ อย่าทำอะไรเขาเลย หญิงคนนี้น่ะฉันทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเขาเป็นคนดี เขามีความซื่อสัตย์สุจริตต่อสามีของเขา ฉันนี่มันก็เลวมากไปหน่อยนะ ที่ความจริงไปรักคนที่เขามีสามีเข้า แต่ความจริงเธอก็สวย มีจริยาก็เรียบร้อยน่ารัก วาจาที่กล่าวมาก็น่าชื่นชมหวานรื่นชื่นใจ นี่ถ้าเป็นหญิงทั้งหลายเขาคงจะด่าฉัน ถ้าเขาไม่ชอบ แต่บางทีเวรทรัพย์สมบัติฉันมากๆเขาอาจจะชอบใจก็ได้ ดีไม่ดีอาจจะเห็นว่าสามีเดิมไม่มีความหมายซึ่งเป็นคนยากจนเข็ญใจ ตัวอย่างเช่นเมยเจิงเมียมะเทิงเป็นต้น เมื่อพญาน้อยฉุดไป ถ้าได้ว่าแทนที่นางจะเสียใจกับดีใจกลับเป็นปัญญาที่รัก แล้วก็เฝ้าปฏิบัติพญาน้อยซึ่งเป็นราชา แต่ถ้าว่าหญิงคนนี้ไม่ใช่หญิงประเภทนั้น ไม่ใช่หญิงใจบุญเสียแล้วขอโทษคำว่าใจบุญในที่นี้เนี่ยมันเรียกว่าปล่อยตัว ใครต้องการอะไรก็ได้ให้เป็นไปตามความปรารถนาของกามารมณ์ แต่ว่าหญิงคนนี้ใครจะชื่นชมแบบหญิงประเภทนั้นไม่ได้ ฉะนั้นหญิงประเภทนี้เราขอบูชา เจ้าจงพานางกลับไปที่เดิมนะ เมื่อชายคนนั้นพาไปแล้วมโหสถจึงได้ปลอมตัวเป็นช่างชนผ้าตามเดิม แล้วก็ไปหานางที่พัก พักอยู่กับนางหนึ่งคืนรุ่งขึ้นยังไปเฝ้าพระนางอุทุมพรเทวี ตอนนี้ความจริงภรรยาคือนางอมรคงจะเล่าเรื่องให้ฟัง อาจจะพูดว่าแหมนี่ท่านหายไปได้วันสองวันนี่แหมมีไอ้อันธพาลตั้งเยอะแยะ พวกเมาโลกี มารุกรานน้ำท่าทางกุ้มกลิ่มทำเป็นคนรวยทำเป็นคนสวยทำเป็นวาทะหวาน และในที่สุดก็ถูกใครจ้างวานให้ฉุดไปก็ไม่ทราบ นางคงจะพูดอย่างนั้นนะแต่ว่าตามพระบาลีท่านไม่กล่าวก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เมื่อ พระมโหสถเข้าไปกราบทูลให้นางอุทุมพระนางอุทุมพรเทวีทรงทราบ ถึงเรื่องที่ได้หญิงที่ตนถูกใจมาแล้วเพราะเวลานี้มาพักอยู่ที่บ้านคนเฝ้าประตู พระนางนมอุทุมพรยังได้นำเนื้อความขึ้นกราบทูลพระเจ้าวิเทหราช ให้ทรงทราบ เมื่อพระเจ้าวิเทหราชรับ ทรงทราบแล้วจึงรับสั่งให้นางกำนัล นำเครื่องประดับอมีค่าให้ไปมอบให้กับนางอมร แล้วก็ให้ขึ้นวอแหมไอ้วอนี่ก็คือคันหาม เพราะณเวลานั้นไม่มีรถเครื่อง จะมีก็รถม้าแต่ถ้าว่าผู้หญิงโดยมากเขาไม่ขึ้นรถเครื่องขึ้นคานหาม ซึ่งประดับประดาเป็นวอทองที่ประดับอาราม เวลานี้เขาไม่จะใช้วอใส่ศพกันมากกว่า เสร็จแล้วก็วอใหญ่นำกลับไปบ้านนำมาที่บ้านของมโหสถ ทำพิธีมงคลสมรสอย่างสมเกียรติ นี่ พิธีกรรมมาที่หลัง แต่การตกลงซึ่งกันและกันในฐานะสามีภรรยาเขาเป็นกรรมกร ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่ของแปลก แต่วิธีกรรมก็วิธีกรรมเรื่องการตกลงกันก็เป็นการตกลงกัน เป็นอันว่าเขาเป็นสามีภรรยากันก่อนการแต่งงาน ทั้งนี้ก็เห็นว่าจะเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ว่าถึงแม้ว่าสมัยนี้ก็เช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่มักจะตกลงกันก่อนการแต่งงาน แต่มีอยู่คราวหนึ่งต้องปู่ไปเจอแปลก ที่ว่าแปลกก็เพราะว่าบังเอิญไปพักอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง บ้านของเขา บ้านของคนคนนั้นเขาติดอยู่กับหลังกุฏิพระ ระยะห่างกันจริงๆก็ไม่ถึง30 เมตร ไม่ถึงแน่ ปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นเขาแต่งงานได้3 เดือนก็คลอดบุตร เจ้าเด็กคนนี้มันมีอายุในท้องมารดาเขา3 เดือนเท่านั้นเอง ก็แปลกดีเหมือนกัน หรือว่ามันย่องแอบแอบมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่ทราบ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเลวเรื่องทรามเป็นเรื่องความรักที่เขาตกลงกันได้เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก ท่านี้ก็มาพูดกันถึงเรื่องราวของมโหสถต่อไป ท่านกล่าวถึงชาวนครต่างๆก็พากันจัดของขวัญมาให้ เพราะว่าเขารักมโหสถ นี่คนดีมีปัญญาอย่างนี้นะลูกหลานที่รัก ขอลูกหลานจงเอาตัวมโหสถเป็นตัวอย่าง เพราะเรื่องนี้นะมีทั้งคนดีและคนเลว คนที่ดีเป็นพระเอกในเรื่องนี้ก็คือมโหสถ เป็นบุคคลที่ลูกหลานที่รักคนเอาตัวเป็นตัวอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของประวัติของนางอมรก็เช่นเดียวกัน เป็นคนดีมีปัญญามีความซื่อสัตย์สุจริต ในอาการอย่างนี้ลูกหลานจะต้องคิดและก็จดจำเขาไว้ เป็นอนุว่า เมื่อชาวนครต่างรู้เข้าก็พากันจัดของขวัญมาให้ เนื่องในการสมรสระหว่างนมโหสถบัณฑิตกับนางอมรมีจำนวนไม่ใช่น้อยมากันมาก เมื่อมากันเยอะก็คนนี้เขาลือกันแบบมโหสถบัณฑิตเป็นคนฉลาดไม่รู้กันทั้งเมือง ต่างคนก็ต่างมาของฝันก็รับไม่ไหวเต็มบ้านเต็มช่องไปหมด นางอมรยังได้นำของฝันนั้นหลายเหล่านั้นทั้งหมด ไปสงเคราะห์ชาวพระนครคือชาวบ้านที่มีความยากจนเข็ญใจเห็นไหมคนดีเขาเป็นอย่างนี้ อย่างเวลาฝนแล้งก็ดี ข้าวเขาตายกันน้ำท่วมมาก คนเขายากจนมากนี่ ถ้าเรามีของพอจะแบ่งจะปันกันได้ลูกหลานที่รัก ช่วยกันสงเคราะห์คนละไม้คนละมือ ถ้าเรามีสุขเขามีทุกข์เราก็ทุกข์ด้วย ถ้าว่าเรามีสุขเขาทุกข์เราช่วยให้เขา บรรเทาความทุกข์ถึงแม้ว่าจะไม่หมดทุกข์ ก็เป็นการบรรเทาความทุกข์เราทุกข์ก็จะน้อยลงไป ทั้งนี้เพราะอะไรว่าถ้าคนเขาอดกันทั้งเมือง มีเรามีทรัพย์สินมากมายนั่งเอาเปรียบเพื่อนที่ได้รับความทุกข์ เช่นคนที่ฝนแล้งเขาไม่ได้ข้าว ถ้าเขามาซื้อเราเราก็ราคาแพงๆอย่างนี้เอาเปรียบเขา ได้ถูกน้ำท่วมได้ทราบว่า ของขึ้นกันเป็นการใหญ่ ขายของหน้าเลือดขอราคา1 บาทเป็น2 บาท2 บาทเป็น4 บาท ดีไม่ดีของที่เขามาตามนำไปแจกคนเนี่ยที่ได้รับความลำบาก ได้ข่าวตามหนังสือพิมพ์ ก็ลงข่าว ว่ามีข้าราชการจังหวัดหนึ่ง เขาส่งผ้าไป120 ผืนผ้าห่ม เพราะพวกนั้นไม่มีจะห่ม ข้าราชการคนนั้นขโมยไป30 ผืน เว้นมาอีกหนึ่งคืนหลวงปู่ฟังข่าวทางวิทยุนี่ปีพ.ศ. 2521 นี้เอง น้ำท่วมมากปรากฏว่าได้ข่าวว่ามีข้าราชการคนหนึ่งขโมยผ้าห่มเข้าไป 4,000 ผืน นี่คนเลวๆอย่างนี้นะไอ้เครื่องแบบ ที่เขาแต่งเนี่ยไม่ใช่ถือว่าเครื่องแบบจะทำตนให้เป็นคนดี คำว่าข้าราชการทำงานเพื่อพระราชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงสงเคราะห์เยี่ยมเยียนประชาชนใครยากจนที่ไหนไปที่นั่น หาแหล่งน้ำหาแหล่งการเกษตรหาแหล่งการชลประทาน ทำทุกอย่างเพื่อความสุขของประชาชน ตั้งฝ่ายคณะรัฐบาลมีท่านนายกรัฐมนตรีก็เช่นเดียวกัน นอนไม่หลับ เขาอดกันที่ไหนเขาลำบากกันที่ไหนไฟไหม้ที่โน่นน้ำท่วมที่นี่ฝนแล้งที่นั่น ท่านคณะรัฐบาลมีนายกรัฐมนตรีก็นอนไม่หลับไป เข้าป่าเข้ารกเข้าพงไปตัวท่านเองก็ไม่ค่อยจะสบาย แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เช่นเดียวกันสุขภาพไม่ค่อยจะสมบูรณ์นัก เพราะทรงมีอายุมากแล้ว ท่านนายกก็เกินกว่า60ก็ไปกัน และบรรดาประชาชนทั้งหลายที่มีจิตเมตตาปราณีมูลนิธิต่างๆองค์การต่างๆก็ช่วยเหลือกัน แต่ด้วยว่าของที่หลายที่นำไปนั้น มันไม่ถึงมือราษฎรผู้ยากจนครบถ้วนบริบูรณ์ มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง เขาว่าข้าราชการสตรีจังหวัดหนึ่ง พอมีชาวบ้านเขาของมาให้แกก็หน้างอ ว่ามากันทำไมก็ไม่รู้ ทำให้เราลำบากจะต้องกรอกข้าวสารต้องจัดโน่นจัดนี่จุง นี่เธอไม่คิดว่าไอ้ภาษีไอ้เงินดาวเงินเดือนที่เธอได้มันได้มาจากภาษีอากรของคนที่น้ำท่วมและฝนแรง เขามีความทุกข์ยากเขามีความลำบาก แต่ความจริงเธอเมื่อเวลาเขามีความทุกข์ไอ้เงินเดือนของเธอมันก็ไม่ได้ลดน้อยลงไป เจ้าของภาษีคนที่เขาเสียก็เสียก่อนมาให้เราเจ้าของเงินที่เขาส่งมาให้เธอเป็นประจำเดือน เธอมีความสุขกว่าเขาเวลาที่เขามีทุกข์ เพียงแค่เธอเองไม่ต้องลงทุน เป็นเพียงว่าช่วยจัดของไปแจกซึ่งมันเป็นหน้าที่ เท่านี้เธอก็หน้างอคอใส่นี่น้องปู่อ่านหนังสือพิมพ์พบนะจริงนะไม่จริงก็เป็นเรื่องของหนังสือพิมพ์เขา แต่หลวงปู่เองก็เคยเจอมาเหมือนกัน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ตั้งศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร เมื่อคณะรัฐบาลมีท่านนายกรัฐมนตรีทราบเข้าก็ร่วมมือทันที หลวงปู่ขอข้าวกัน 2,000 กระสอบท่านก็ให้ทันที ให้น้ำตาลมี200 กระสอบให้พันผักมาให้ของอะไรต่ออะไรหลายอย่าง แล้วก็มีบรรดาพี่น้องชาวไทยแล้วทั่วประเทศ คำว่าทั่วประเทศนี่ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ว่าทุกทิศ เขารู้ว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้หลวงปู่ตั้งศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ก็พากันบริจาคทรัพย์มาเป็นจำนวนมาก แต่เวลาที่เป็นแจกไปแจกลูกหลานที่รักน่าแปลก ในที่บางจุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายรับผิดชอบเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่สนใจด้วย เราไปทำในเขตของเขาบางเขตเขาก็ไม่ชอบใจเราเหมือนกัน เขาหาว่าหักหน้าหักตาเขาอย่างนี้ก็มี บางทีผู้ใหญ่บ้านกำนัน ให้คนจนจริงๆไม่ยักเอามารับแต่เฉพาะพรรคพวกของตน และคนอื่นมาบ้างหลวงปู่ไปเกือบทุกจุด เพราะว่าแจ้งยอดคนจนมาก็ของไปแล้วก็เผื่อไปโดยมากเผื่อไปทั้ง 50% เขาบอกว่า100หลวงปู่ก็ไป150เขาบอกว่า1,000หลวงปู่ก็ไป1,500แล้วก็มีทุกจุดนั่นแหละมีคนมารายงานว่าผมเองก็จนครับ ผมมีลูกตั้ง8 คนนี่มีรายหนึ่งมาไล่ฟัง ผมมีเนื้อที่อยู่4 ไร่ทำไม่ได้ข้าวเลย แต่ว่าผมก็ไม่มีชื่อไม่มีสิทธิ์ที่จะมารับของ ท่านเรียกท่านพยาบาลมาถามท่านพยาบาลก็บอกว่าจนจริง ถามว่าจนจริงทำไมท่านไม่เอาชื่อเขามาด้วยล่ะไม่แจ้งยอดไป ท่านพยาบาลก็บอกว่า ไปที่บ้านไม่พบ แต่ความจริงลูกหลานที่รัก ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหรือว่ากำนันเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปถามใครว่าจนหรือไม่จน เพราะหมู่บ้านนี้แค่ปกครองดูแลมันนิดเดียว เพียงแค่นึกก็รู้แล้วว่าคนนี้จนและคนนี้รวย เนี่ยลูกหลานที่รักจริยาแบบนี้นะจงอย่าเอาเป็นตัวอย่าง และก็จงอย่าคิดว่าข้าราชการคนดีผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ดีจะเลวเสียทุกคน ตามโบราณที่กล่าวว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไป คำว่าคนชั่วก็มีก็ตามตัวอย่างที่กล่าวนี้ไม่ชั่ว คนดีเขาก็มาก เจียนได้ว่านอกจากพระบาทสมเด็จเจ้าหัวนอกจากคณะรัฐบาลข้าราชการส่วนกลางแล้ว ก็มีองค์การต่างๆมูลนิธิและประชาชนเห็นบรรดาพี่น้องชาวไทยของเราอดข้าวน้ำท่วม ช่วยกันจนกระทั่งสุดแรง แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบกลับทำความระยำอย่างนั้นน่าสลดใจ ขอลูกหลานทั้งหลายจงเอาตัวดูตัวอย่างของนางอมร ว่าของขวัญที่เขานำมาให้นั้นถ้าจะใช้มันก็ใช้ไม่หมด ถ้าจะทิ้งไว้มันก็เสียประโยชน์ เอาไปแจกกับคนที่ยากจนเข็ญใจนี่ที่ว่าเป็นสังคหวัตถุ เป็นสังคหวัตถุที่นายอมรสร้างเสน่ห์กับบรรดาประชาชนทั้งหลาย สำหรับมโหสถผู้เป็นสามีเนี่ยเป็นมีเสน่ห์ใหญ่อยู่แล้ว แกก็ได้นางแก้วคือนางอมรมาเป็นภรรยาก็เป็นยอดนารีศรีภรรยา หมายความว่าเป็นนารีที่ชนะกำลังใจของบุคคลทั้งหลาย ตามที่หลวงปู่กล่าวมาแล้วว่าเราจะสร้างความรักก็ต้องหนึ่งการให้สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน สองพูดจาไพเราะ สามช่วยเหลือด้วยกำลังกายถ้ามีความจำเป็น สี่ไม่ถือตัวถือว่าเขากับเราเสมอกันเป็นเพื่อนที่รักกัน และลูกหลานที่รักทั้งหลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็เกินไปแล้ว ตอนนี้ไปก็จะขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี